โอเควิดีโอนี้เดี๋ยวเฟรมพูด Wheatstone Bridge ลงรายละเอียดนิดนึงนะครับ แต่มันจะยากๆหน่อยไม่ต้องกลัว <laughs> อ่าถ้าเราวาด Wheatstone Bridge วาดคล้ายๆเดิม มี อาร์ หนึ่ง มาโตๆหน่อยจะได้ไม่รกนะ อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ แล้วตรงกลางเราต่อด้วยกัลวานอมิเตอร์ ก็คือเป็นอุปกรณ์ในวัดกระแสไฟฟ้า ผ่านมา อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ ก็ได้เหมือนเดิม แล้วก็อ่า ต่อไฟ สมมติว่าน้องมีค่า อี เอ็ม เอฟ นะครับ ก็คือ electromotive force เป็น epsilon อยู่เลย เพื่อให้เรียกง่ายนะเฟรมจะตั้งชื่อจุดนะครับตอนนี้มันจุด A จุด B จุด C D E นะ D เราเราเราจะได้พูดถูกว่าเราสนใจหลุดไหนอยู่ เอา Wheatstone Bridge สมมติเรายัง ไม่ไม่ได้ถือว่ามันเป็นสมมติตอนที่สมดุลคือคิดแบบปกติไปก่อนนี้ ไอเดียของมันก็คือ เมื่อเราแบ่งวงจรอย่างเงี้ยจริงๆวงจรก็ค่อนข้างสมมาตรก็คือเราสามารถแบ่งครึ่งได้ มันจะไม่ได้เป็นครึ่งบนกับครึ่งล่างอะไร คือจะเรียกว่าว่าว่าน้องเป็น A B C กับ A D C เนาะตามชื่อตั้งชื่อไว้จะได้ใช้ เรียกบนเรียกล่างเนี่ยบางทีมันงงนะเพราะว่าถ้าสมมติเราเราตะแคงข้างดูเดี๋ยวมันจะกลายเป็น D A B หรืออะไรเนาะถ้าคือเราแบ่งครึ่งนี้มันก็สมมาตรเหมือนกันเราจะเรียกเป็น A B C กับ A D C เนาะ เออเรารู้ว่าที่มันคร่อมระหว่าง A กับ C ตรงนี้ความต่างศักย์มันเท่ากันคือมันคร่อมผ่านจุดเดียวกัน เออซึ่งก็เท่ากับ epsilon เท่ากับ H ตัว E M F พอดี ก็แสดงว่าเราก็รู้ว่าเอ่อ epsilon ของเรา E M F อะครับก็เท่ากับเดลต้า ของช่วงบนก็คือเดลต้า V ของ A B C แล้วเท่ากับความต่างศักย์ของช่วงบนเท่ากับความต่างศักย์ของช่วงล่าง เอ่อ V ของ A D C เพราะมันคร่อมผ่านจุดเดียวกันอันนี้ก็คือไอเดีย ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไร ถ้าเราลองคำนวณสมมติเราเรามีกระแสไฟฟ้าไหลมา กระแสไฟฟ้ารวมของทั้งวงจรไหลมา มันก็จะมีบางส่วนที่ไหลขึ้นไปข้างบน แล้วก็มีบางส่วนที่ไหลลงมาข้างล่าง โอเค อืมประมาณนั้น เราถือว่า เรายังไม่คิดผ่านกัลวานอมิเตอร์ครับถือว่าคิดผ่านข้างบนและข้างล่าง ผมก็ตั้งชื่อว่าเป็น I ล้อกัน A B C กับ I A D C ถ้าเราอยากรู้ว่าน้องมีค่าเท่าไหร่ เอาหรือเอาจริงๆก็ได้ เราเรารู้ว่าจากโอห์มใช่ปะ มัน delta V เท่ากับ I R กฎของโอห์ม เอา delta V บนก็คือ delta V A B C เท่ากับ I A B C เรายังไม่คิดกำลังรอก่อนนะตัดตัดทิ้งไปก่อนนะก็จะกลายเป็น อาร์ หนึ่งบวก อาร์ สอง อนุกรมกันอยู่เฉพาะข้างบนไหลขึ้น ถูกปะประมาณนั้นหรือจริงๆมันก็เท่ากับ epsilon เนอะ หรือเราเราดูก้อนข้างล่าง ก็ได้ delta V L A D C เท่ากับ I ของ A D C คูณกับอนุกรมข้างล่าง R สาม R สี่ แน่นอนเท่ากับ epsilon ลองเขียนเขียนเฉยๆเฟรมคิดไอเดียประมาณนี้ขึ้นมาเพราะว่า ถ้าสมมติเราเริ่มสนใจกัลวานอมิเตอร์ เฟรมอยากรู้ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมระหว่างกัลวานอมิเตอร์ก็คือ V V D ป่ะ ก็คือสนใจ delta V B D ก็คือ V ที่ B ลบ V ที่ D ก็คือไอเดียเนาะเป็น delta V ก็คือความต่างศักย์ไฟฟ้าของที่อะไรเงี้ย เอา ตั้งชื่อมันเท่ากับ delta V กัลวานอ อยากจะคำนวณ delta V กัลวานอเราเราเราจะได้พอหาว่า I ที่ไหลผ่านกัลวานอมีค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวจริงๆเราอาจจะจัดเป็นรูปของ V กัลวานอไปก็ได้แล้วก็ดูว่าน้องมีความสัมพันธ์กับค่าอื่นยังไงอะไรอย่างนี้เพราะถ้าสมมติว่าเราเซตให้ V กัลวานอเป็นศูนย์ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์ก็จะเป็นศูนย์ มันจะกลายเป็นวงจรสมดุล แล้วก็อาจจะหาความสัมพันธ์ของ V กัลวานอก่อนที่มันขึ้นกับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคเราจะหายังไงดี ก็อาจจะต้องใช้ไอเดียที่ว่า delta V B D อ่ะ เออมันมันเปลี่ยนไม่รู้ว่าเคยทำแบบนี้ไหมคือ delta V B D มันเท่ากับ V B ลบ V D ใช่ไหม แต่เป็นสามารถโยงไปหาตำแหน่งจุดข้างๆได้ เพราะมันตกคร่อมระหว่าง B D B กับ D เป็นสามารถเอาความต่างศักย์ระหว่างช่วงนี้กับช่วงนี้มาบวกกันได้ ก็เหมือนเชื่อมผ่านช่วงเดียวกันหรือถ้าสมมติจะเขียนให้มันเข้าใจมากขึ้นเพียงจะทำการบวก A ลบ A เข้าไป เท่ากับ V B ลบ V A บวกกับ V A ลบ V D เหมือนเฟรมเพิ่มตรงกลางเข้าไป คือบวกเข้าแล้วก็ลบออก แต่ว่าเออ V A ลบลบ V B ลบ V A ตรงนี้มันก็คือค่าความต่างศักย์ระหว่าง B กับ A V A ถูกปะเออแล้วก็บวกกับ V A D บวกกับ V A D V B A ก็คือเอา V B มาเทียบกับ V A ลบกันเป็นหาค่าความต่างศักย์ V A D ก็คือเอา A ลบกับ D แต่ว่าถ้าสมมติว่ากระแสไหลผ่านทางนี้ มันแปลว่า V A ควรจะมากกว่า V B ไอ้ค่าตัวนี้เอ่อ V B A อาจจะไม่ค่อยสวยเพราะมันต้องติดลบ เพราะว่า V B น้อยกว่า V A แต่ก็เลยอาจจะเขียนเป็นลบ V A B แล้วก็บวกกับ V A D อ่าเมื่อเมื่อ V A B ก็คือ V A ลบ จึงมีเขียนเดลต้าโทษโทษโทษเดลต้าเดลต้า ลบเดลต้า ก็คือ delta ตัวนี้เท่ากับ วี เอ ลบ วี บี เพราะว่าถ้ากระแสจะไหลทางนั้นได้ วี เอ ต้องมากกว่า วี บี กระแสไม่ไหลไป อันนี้เราคิดเป็น conventional current เนาะเราคิดว่าประจุบวกเคลื่อนที่ก็ไหลจากศักย์มากไปศักย์ต่ำศักย์มากไปศักย์น้อยเออประมาณนี้จะเขียนอย่างนี้มันสวยกว่าเพราะว่าจะไหลทางก็ติดลบ จะเป็นลบ delta วี เอ บี บวกกับลบกับบวกกับ delta วี เอ ดี ก็เป็น delta วี บี ดี ก็คือ delta V กาวเนาะที่เราอยากรู้แล้วที่เหลือก็เป็นงานหยาบครับ ค่อยๆจัดรูปเอ่อพยายามจับอันนี้เดี๋ยวเฟรมเขียนสรุปก่อนดีกว่าตอนนั้นเราก็จะได้ว่า delta V กาวานอเท่ากับอาจจะเป็นลบ delta V A B บวกกับ delta V A D แล้วเราก็ต้องโยงสองค่านี้ให้มันเข้ากับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ที่เฟรม state ไว้ตอนแรกจะได้ดูว่าเดี๋ยว delta วี จี มันขึ้นกับค่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม สี่ยังไงก็ก็ใช้กฎของโอห์มธรรมดาผมจริงๆเราน่าจะพอหาหามาแล้วบ้างนิดหน่อยนะครับเอ่อเราใช้ไอเดียที่ว่า V เท่ากับ ไอ อาร์ หรือ delta V เท่ากับ ไอ อาร์ delta วี เอ บี ก็คือ delta V ที่มันคร่อมระหว่าง A กับ B ก็คือผ่านตัว R ใช่ไหมแสดงว่ามันก็ต้องเท่ากับ I ที่ที่ผ่านตัว R หนึ่งก็คือ I A B C ใช่ไหมแล้วคูณกับ R I A B C คูณกับ R หนึ่งแล้ว I A B C มีค่าเท่าไหร่เราหามาแล้วตอนแรก I A B C เท่ากับ epsilon หาร อาร์ หนึ่งบวก อาร์ สอง อันนี้มันเท่ากันเนาะแล้วก็ย้ายย้ายฝั่งมาหารนะก็จะเท่ากับ epsilon หาร อาร์ หนึ่งบวก อาร์ สองคูณกับ อาร์ หนึ่งเราเราอาจจะเราอาจจะเขียนเป็นอันนี้แล้วก็น้ำลายตรงนี้มันให้มันสวยงามใน R นะก็ทำคล้ายๆกันนะครับเอ่อ delta V A D ก็คือตกคร่อม A D ตกคร่อม อาร์ สาม ใช่ปะก็คือ I A B I A D C คูณกับ อาร์ สาม I A D C คูณ อาร์ สาม ก็ได้ epsilon คูณกับ R A D C นั่นเองโอเค มันจะเป็น อาร์ สาม อาร์ สี่ บวกกัน อาร์ สาม ส่วน อาร์ สาม บวก อาร์ สี่ ไม่ทำอะไรผิดเนาะโอเคประมาณนี้แล้วเราก็แทนค่าเข้าไปให้มันสวยงามเนาะแทนค่าเข้าไปข้างบนจะได้ว่าเอ่อ delta V กาวานอนะก็คือ delta V B D เราเท่ากับลบไปขอดึง epsilon ออกไปเลยนะครับลบก่อนนะลบ อาร์ หนึ่ง หาร อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สองบวกกับ อาร์ สาม อาร์ สาม บวก อาร์ สี่ ใช่ไหม ประมาณนี้ก็จะเป็นเดลต้า วี จี แล้วก็อาจจะจัดรูปนิดนึงให้มันสวยงามนะครับ ตรงนี้มันสวยนะคูณไขว้หน่อย ดึงออกมาก็จะกลายเป็น อาร์ สาม คูณกับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ใช่ไหม เอ่อลบกับ อาร์ หนึ่ง คูณกับ อาร์ สาม บวก อาร์ สี่ หารด้วย R หนึ่ง บวก อาร์ สอง คูณกับ อาร์ สาม บวก อาร์ สี่ อะไรอย่างนี้ ก็จะได้เป็น delta วี จี ออกมา โอเคอันนี้ก็คือไอเดียคูณกับ epsilon ถ้าสมมติว่าเราอยากทำให้มันกลายเป็นวงจรบิดที่สมดุล ก็คือ delta วี ดี ใช่ไหม ไอ้ delta วี บี ดี นะหรือก็คือไอ้ delta วี จี กัลวานอของเราถ้ามันเป็นศูนย์ซะถ้าสมมติความต่างศักย์ตัวนี้เป็นศูนย์ใช่ไหมกระแสก็ไม่ไหลอะ I ที่ผ่าน G ก็เป็นศูนย์ เราจะทำยังไงให้ delta วี จี เป็นศูนย์ ก็ก็เซตให้ข้างบนเป็นศูนย์ แต่ข้างล่างมัน ไม่น่าเป็นศูนย์อยู่แล้วนะเพราะว่าตัวค่าที่เป็นบวกบวกคูณกันนะครับ ยกเว้นแต่พวกนี้เป็นศูนย์ก็ไม่น่าเป็นอย่างนั้นแล้วก็เซตให้ข้างบนเป็นศูนย์ใช่ไหม สมมติเราเซตให้ delta วี จี เราเซตให้มันเป็นศูนย์ ก็ได้ว่า อาร์ สาม คูณกับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ลบกับ อาร์ หนึ่ง คูณกับ อาร์ สาม บวกกับ อาร์ สี่ เซตให้มันกลายเป็นศูนย์ซะ ถูกป่ะ เอ่ม ย้ายข้างไปจะได้ อาร์ สาม คูณ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง เท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณกับ อาร์ สาม บวก อาร์ สี่ เลย เนาะ แล้วก็เออย้ายไปหารจะได้ อันนี้หาร อาร์ สาม อันนี้หาร อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็จะได้หนึ่งบวกกับ อาร์ สอง คูณ อาร์ หนึ่ง เท่ากับหนึ่งบวกกับ อาร์ สี่ ส่วน อาร์ สาม หนึ่งสองข้างก็เจ้าเจ้าหายไป เอากลับด้านหน่อยให้มันเขียนไว้ <laughs> อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เท่ากับ อาร์ สาม ส่วน อาร์ สี่ อันนี้เป็นไอเดียของผม เป็น balance เป็น balance หรือตัว Stone Bridge Circuit นะครับ อันนี้คือ balance สมการบนนี้มันใช้ได้อยู่แล้วนะครับ สังเกตว่าเราครอบ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ เพราะว่าเรานิยาม ข้างบนกับข้างล่าง ถ้ากลับกันสมมติว่าเราต่อแนวนี้ เราเอาไฟต่อแนวนี้ อันนี้ก็จะกลายเป็นครึ่งบนครึ่งล่างแทนแสดงว่ามันก็ไม่แปลกที่เราเราเราจะเขียนเป็น อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ สาม กับ อาร์ สอง ถึง อาร์ สี่ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราไม่สามารถต่อให้มันทะแยงอย่างนี้ได้ มันจะไม่เกิดนะ อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ สี่ ก็เลยไม่เกิดนะ แต่ว่าก็เนี่ยได้คู่นี้คู่นี้ก็ได้นะคู่นี้คู่นี้ก็ได้ ก็จะกลายเป็นเป็น Wheatstone bridge ที่ที่สมบูรณ์ด้วยด้วยเงื่อนไขแบบนี้ นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเราแปลง ไอไอ อาร์ สาม อาร์ สี่ ให้มันกลายเป็นลวด ไหนๆพูดพูดพูดไปหมดเลยนะเอ่มก็ก็ทำได้อีก ก็ใช้ไอเดียที่ว่าขอขอบรูปแล้วกันที่ที่เขียนวาดใหม่ คือ แปลงให้มันกลายเป็นลวด สมมติทั้งหมดยาว L เหมือน คือน้องคือ meter bridge แปลว่าทั้งหมดเป็นยาวหนึ่งเมตรก็คือร้อยเซน L ควรจะเป็นหนึ่งร้อยแต่ ช่างมาเถอะเอาตีเป็น L ไปกันนะ สมมติทั้งหมดยาว L ยาว L อันนี้ยาว x นะ แล้วอันนี้ก็ยาว L ลบ x โอเคดี สมมติว่าเราอยากทำให้มันกลายเป็น balance bridge ใช่ไหม R หนึ่งหาร R สองมันต้องเท่ากับเท่าไหร่ ก็ต้องเท่ากับ ไอ R ส่วนที่เป็น x ใช่ไหมก็คือ R ส่วนที่เป็น x แล้วก็ R ส่วนที่เป็น L ลบ x ก็หารกัน คราวนี้ไอ R ส่วนที่เป็น x กับ R ส่วนที่เป็น L ลบ x มันคือ R ที่ขึ้นกับเส้นลวดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สมมติว่าให้วัสดุไอ้เนี้ยเออ พื้นที่หน้าตัดเท่ากันเฉลี่ยเฉลี่ยเท่ากันทั้งหมดเนาะ A เท่ากัน แล้วก็ทำจากวัสดุทำจากวัสดุเดียวกันทำให้ตัว rho เท่ากัน resistivity เท่ากันนะครับ แล้วก็พอรู้ว่า rx เท่ากับ rho L ส่วน A ก็คือ rho x ส่วน A อันนี้ make sense นะ R L ลบ x ก็เท่ากับ rho ของ L ลบ x นะส่วนด้วย A เท่ากับ เอ่อเออนั่นแหละก็คือเท่ากับตัวนี้ พอเราเอาน้องมาหารกัน ก็จะได้ rho x ส่วน A หารกับ rho L ลบ x ส่วน A นะก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนซะ ก็จะกลายเป็น A ส่วน rho L ลบ x เมื่อเรา assume ว่า A กับ rho มันเท่าๆกันนะครับก็จะตัดกันทิ้งได้ A เท่ากับ A rho เท่ากับ rho ก็จะได้ว่า R หนึ่งหาร R สองเท่ากับ x ส่วน L ลบ x ก็เป็นสมการที่เราใช้คำนวณ อะไรประมาณนี้เราเราจะย้ายข้างจากสมการคูณอะไรเนี่ย ได้หมด ถ้า เหมือนถ้าจำไม่ผิดในตอนเราใช้เราใช้อย่างนี้ว่า เป็น L ลบ x เท่ากับ x R สองก็ได้เหมือนกันย้ายข้างคูณจากสมการ แล้วเหมือนตอนทำ L จะเป็นหนึ่งร้อย ทำมันเป็น meter bridge หรืออะไรก็คือต้องการจะสื่อว่าไม่ได้ยากสมการไม่มี นะครับอาจจะต้องใช้ไอเดียของ การค่อยๆดู อันเนี้ยอาจจะถ้าจะยากก็ยากตรงนี้นิดหนึ่ง ต้องต้องดูไอเดียของการที่ความต่างศักย์มันสามารถแยกได้แยกกับจุดเดียวเป็นคร่อมสองจุดอะไรเงี้ยแล้วที่เหลือมันก็ใช้เป็น เอ่อกฎของโอห์มธรรมดา ไม่ได้มีอะไร มันจะมีตัวที่ยากก็คือ capacitor ที่มันต้องใช้คือเอ่อต้องใช้ Kirchhoff law นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวพูดอีกทีก็ได้ บทที่เจ็ดส่วนเพิ่มเติม Wheatstone Bridge น่าจะพูดประมาณนี้ครับพูดว่าทำไมต้องเป็นค่าตัวนี้ แล้วก็ลองเขียนเขียนดูว่าถ้าสมมติว่าเราเป็น เอ่อเชือกหรือเส้นลวดยาวเท่านี้จะมีค่าเท่าไหร่เนาะ ต่อไปจะขึ้นแลบที่แปดครับ บ๊ายบาย